โอกาสประกันตัวค่อนข้างริบหรี่ มดดำเผย พิ้งกี้เริ่มเครียดหนัก ร้องไห้ปรึกษาทนาย ยังคงเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง กับเรื่องราวของนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช พร้อมคุณแม่และพี่ชาย หลังตกเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี โดยศาลอาญานั้นมีคำสั่งยกคำร้องประกันตัว เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูง และมีผู้เสียหายจำนวนมาก รวมมูลค่าความเสียหายครั้งนี้สูงถึง สองจุดห้า พันล้านบาท ส่งผลให้พิ้งกี้และคุณแม่ถูกนำตัวส่งเข้าทัณฑสถานหญิงกลางทันที ล่าสุดพิธีกรชื่อดังมดดำ คชาภา เล่าถึงเรื่องพิ้งกี้ผ่านรายการ ปัญหาของพิ้งกี้ตอนนี้หลายๆคนก็จับตาว่าพิ้งกี้จะได้ประกันตัวหรือเปล่า เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันที่ห้าแล้วที่พิ้งกี้ต้องอยู่กักกันโรคเป็นวันสุดท้าย แล้วจากนี้ต้องย้ายไปอยู่อีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งวันนี้พิ้งกี้ร้องไห้และเริ่มเครียดแล้ว แต่ด้วยความที่พิ้งกี้อยู่กับคุณแม่จึงจะไม่แสดงอาการเครียดมาก โดยพิ้งกี้ร้องไห้และปรึกษาทนาย ให้ขอยื่นประกันตัวอีกครั้ง เพราะว่าคนในบ้านของพิ้งกี้ทั้งหมดนั้นถูกควบคุมตัวที่เรือนจำ จึงทำให้ยังไม่มีการแต่งตั้งทนายอย่างเป็นทางการ เนื่องจากวันที่ไปศาลนั้นพิ้งกี้คิดว่าไปขึ้นศาลตามปกติ และทั้ง สิบเก้า คนที่ตกเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี เหมือนกัน ก็มาพร้อมทนายความทุกคน ปรากฏว่าวันนั้นศาลบอกว่าไม่ให้ประกันตัว และทุกคนต้องเข้าห้องขัง โดยที่ไม่มีใครได้กลับบ้านเลย จึงเป็นสาเหตุของอาการเครียดของพิ้งกี้ว่า ทนายที่จะดำเนินการให้พิ้งกี้ตอนนี้จะเป็นใคร เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะประกันตัวค่อนข้างจะริบหรี่ มดดำ คชาภากล่าว